พี่น้องครับวันนี้เราจะไปดูหัวใจของผู้รับใช้ในเปาโลกับบารนาบัสนะครับที่ทำใน2เมืองเราไปดูกันว่าพระเจ้าทำอะไรและเขามีหัวใจให้พระเจ้าอย่างไงนะครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life กับผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญนะครับวันนี้เราจะใช้เวลาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระธรรมกิจการบทที่14ข้อ1ถึง18ในหัวข้อหัวใจของผู้รับใช้ครับ
กิจการบทที่ 14 ข้อ 1 ถึง 18
ที่เมืองอิโคนียูม เปาโลกับบารนาบัสเข้าไปในธรรมศาลาของพวกยิวเช่นเคย กล่าวสั่งสอนอย่างจับใจ จนพวกยิวและพวกกรีกจำนวนมากเชื่อถือ แต่พวกยิวที่ไม่เชื่อ ก็ยุยงพวกต่างชาติให้มีใจคิดร้ายต่อพวกพี่น้อง ฉะนั้นท่านทั้งสองจึงอยู่ที่นั่นเป็นเวลานาน ประกาศด้วยใจกล้าหาญเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์ทรงรับรองคำแห่งพระคุณของพระองค์ โดยทรงทำหมายสำคัญ และการอัศจรรย์ด้วยมือของท่านทั้งสอง แต่ชาวเมืองนั้นแตกเป็นสองพวก พวกหนึ่งอยู่ฝ่ายพวกยิว และอีกพวกหนึ่งอยู่ฝ่ายพวกอัครทูต เมื่อพวกต่างชาติและพวกยิวร่วมกันกับผู้ปกครองบ้านเมือง คิดจะทำร้ายและเอาก้อนหินขว้างเปาโลกับบารนาบัส ท่านทั้งสองทราบแล้ว จึงหนีไปที่แคว้นลิคาโอเนีย ไปยังเมืองลิสตรา เมืองเดอร์บี และชนบทรอบๆ และประกาศข่าวประเสริฐที่นั่น ที่เมืองลิสตรา มีชายคนหนึ่ง นั่งอยู่ใช้เท้าไม่ได้ เขาเป็นง่อยตั้งแต่กำเนิด และยังไม่เคยเดินเลย คนนั้นนั่งฟังเปาโลพูดอยู่ เปาโลจึงจ้องดูเขา เห็นว่ามีความเชื่อพอที่จะได้รับการรักษาโรค จึงร้องสั่งด้วยเสียงดังว่า จงลุกขึ้นยืนตรง คนง่อยนั้นก็กระโดดขึ้นและเดินไป เมื่อฝูงชนเห็นสิ่งที่เปาโลทำ จึงพากันร้องเป็นภาษาลิคาโอเนียว่า พวกพระแปลงเป็นมนุษย์ลงมาหาเราแล้ว เขาทั้งหลายจึงเรียกบารนาบัสว่าพระซุด และเรียกเปาโลว่าพระเฮอร์เมส เพราะเปาโลเป็นคนพูด ปุโรหิตประจำรูปพระซุด ซึ่งตั้งอยู่หน้าเมือง จูงโคและถือพวงมาลัยมายังประตูเมือง เพื่อถวายเครื่องบูชาร่วมกับฝูงชน แต่เมื่ออัครทูตบารนาบัสกับเปาโลได้ยินอย่างนั้น จึงฉีกเสื้อผ้าของตน วิ่งเข้าไปท่ามกลางฝูงชนร้องว่า ท่านทั้งหลายทำไมจึงทำเช่นนี้ เราก็เป็นคนธรรมดาเช่นเดียวกับท่านทั้งหลาย และมาประกาศข่าวประเสริฐ ให้ท่านหันกลับจากสิ่งไร้ประโยชน์เหล่านี้ มาหาพระเจ้าผู้ทรงพระชน ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและทะเล รวมทั้งสิ่งสารพัดซึ่งมีอยู่ในที่เหล่านั้น ในยุคก่อนๆ พระองค์ทรงยอมให้ประชาชาติต่างๆ ประพฤติตามทางของพวกเขา แต่พระองค์ไม่ได้ทรงขาดพยานในเรื่องคุณความดี คือทรงให้ฝนตกจากฟ้า และทรงให้เกิดผลตามฤดู ทรงให้พวกท่านอิ่มเอมด้วยอาหารและความชื่นบานในจิตใจ แม้จะกล่าวคำเหล่านั้นแล้ว อัครทูตก็ยังห้ามฝูงชนในการถวายเครื่องสักการะบูชาแก่ท่านทั้งสองได้ยาก
พี่น้องครับวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในพระธรรมกิจการบทที่ 14 นี้นะครับเป็นสิ่งที่ต่อเนื่องมาก็คือหลังจากที่ทั้งสองคนหนีหรือย้ายออกจากเมืองอันทิโอกนะครับก็ไปที่เมืองอีโคนียูมนะครับเมืองนี้เราจะเห็นว่าทั้งสองคนมีหัวใจของการเป็นผู้เลี้ยงเปาโลกับบารนาบัสเนี่ยเขาไม่ทิ้งพี่น้องครับที่ต้องลำบากโดดเดี่ยวในทุกครั้งที่เขาไปในที่ที่ใหม่นะครับเขาจะไปเริ่มต้นงานที่ธรรมศาลายิวก่อนนะครับเขาทำในสิ่งที่พระเจ้าใช้เขาไปทำคือกล่าวสั่งสอนผู้คนซึ่งถ้อยคำของพระเจ้าที่ออกมาจากเขานั้นนะเป็นเรื่องที่ดีมากพระคัมภีร์ใช้ว่าจับใจผู้คนจนมีคนยิวและคนกรีกเนี่ยหันกลับมาเชื่อพระเยซูคริสต์จำนวนมากนะครับ เหมือนเดิมก็เมื่อมีคนมาเชื่อพวกยิวยุยงให้คนต่างชาติเนี่ยคิดร้ายแต่ครั้งนี้ไม่ได้คิดร้ายแต่แค่เปาโลกับบารนาบัสนะฮะเขาคิดร้ายกับพี่น้องที่เป็นผู้เชื่อ นั่นทำให้หัวใจที่สำคัญของการเป็นผู้เลี้ยงเนี่ยคือไม่ปล่อยให้ผู้คนของพระเจ้าโดดเดี่ยวในพระคัมภีร์บันทึกว่าเปาโลกับบารนาบัสเนี่ยอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานแล้วก็ประกาศเรื่องของพระเยซูคริสต์ด้วยใจกล้าหาญนะครับเมื่อมีคนกล้าหาญที่จะอยู่เคียงข้างคนของพระเจ้านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์ใช้คำว่าพระเจ้ารับรองสิ่งนั้นด้วยหมายสำคัญและอัศจรรย์ต่างๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่าพวกเราเองที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าเมื่อเกิดการข่มเหงแน่นอนพวกเราไม่ชอบเราอยากจะย้ายแน่นอนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมีการข่มเหงเกิดขึ้นกับพี่น้องหัวใจของผู้รับใช้ของพระเจ้าคือการอยู่กับเขาเป็นห่วงเขาและยังนำทีมนำทัพของพระเจ้าในการประกาศสั่งสอนต่อไปครับและสิ่งที่พระเจ้ายืนยันคือการรับรองด้วยการอัศจรรย์ต่างๆผมเชื่อว่าในยุคนี้เราอยากมีอัศจรรย์มากมายแต่ขอพระเจ้าเมตตาที่มันจะเกิดขึ้นจากหัวใจของผู้เลี้ยงที่จะอยู่เคียงข้างพี่น้องที่ทุกข์ยากลำบากที่กำลังอยู่ในการถูกข่มเหงนะครับขอพระเจ้าช่วยเราอาจารย์ทั้งสองไม่ได้หนีไปเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับแต่เมื่อมาถึงในกลางๆบทนี้นะครับพระคัมภีร์บันทึกว่าอาจารย์เปาโลกับบารนาบัสมาถึงจุดที่เขาทั้งสองโดนพยายามฆ่านะครับทั้งสองคนก็ต้องหนีออกจากเมืองนั้นใช้คำนี้ครับเหมือนตลกฮะย้ายแล้วก็ต้องย้ายออกจากอีกเมืองนึงเหมือนเดิมครับก็ต้องย้ายไปที่นี้เขาย้ายไปที่เมืองสิตรานะครับที่เมืองนี้อย่างที่ผมบอกว่านี่คือเราจะเห็นหัวใจของผู้รับใช้อันที่สองที่เกิดขึ้นในเมืองนี้นะครับในเมืองนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อเขาไปก็ประกาศสั่งสอนเหมือนเดิมนะครับเขามีโอกาสที่จะขโมยชื่อเสียงของพระเยซู เอามาไว้เป็นของตัวเองและการได้รับเกียรติหรือโอกาสชื่อเสียงเนี่ยเป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองและความสุขสบายนะครับแต่หัวใจของคนของพระเจ้าคือไม่ขโมยชื่อเสียงของพระเจ้าเมื่อเขาไปถึงที่เมืองลิสตาเขาก็ไปประกาศแล้วก็พบกับคนหนึ่งที่เป็นง่อยมาตั้งแต่กำเนิดนะครับเมื่อเปาโลเห็นว่าเขามีความเชื่อพอที่จะรับการรักษาเปาโลก็พูดด้วยเสียงดังว่าจงลุกขึ้นยืนตรง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ ชายง่อยเนี่ยก็กระโดดขึ้นและเดินกระโดดขึ้นนี่ไม่ได้แบบค่อยๆยกขึ้นมานะแต่กระโดดคือบึ้งขึ้นมาเลยคือกระตุกแล้วก็ลุกขึ้นมาเลยทำให้ผู้คนในเวลานั้นเนี่ยตื่นเต้นและอัศจรรย์ใจมากเพราะว่าทุกคนรู้ว่าชายคนนั้นเป็นง่อยตั้งแต่กำเนิดมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนทำให้เขาเดินได้แต่ด้วยฤทธิ์อำนาจที่พระเจ้าใช้เปาโลและก็บานาบัสทำให้ผู้ชายคนนี้ยืนและเดินได้คนในชาวเมืองก็ตื่นเต้นและเรียกบานาบัสว่าซุสและเรียกเปาโลว่าเฮอร์เมสเป็นเทพเจ้าที่สำคัญที่คนในเมืองนั้นบูชาปุโรหิตหรือพระที่ดูแลการบูชาของเทพเจ้านั้นก็นำวัวและพวงมาลัยมาเพื่อจะร่วมนมัสการและบูชาพระซุสกับเฮอร์เมสเนี่ยก็คือเปาโลกับบานาบัสเนี่ยเมื่อเรื่องราวนี้รู้ถึงหูเปาโลกับบานาบัสเนี่ยเขาวิ่งมาถึงคนแล้วก็ฉีกเสื้อผ้าเขาออกเลยฮะแล้วก็บอกว่าไม่ใช่เราก็เป็นคนเหมือนพวกท่านนี่แหละเป็นคนธรรมดาที่ประกาศข่าวประเสริฐเขายังใช้โอกาสนี้ในการพูดเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับไม่ได้บอกว่าถ้าเป็นเราอาจจะรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะอยู่ที่เมืองนี้แล้วก็เป็นเทพเลยสบายมีคนดูแลเนี่ยผมถึงบอกว่านี่คือหัวใจของผู้รับใช้พระเจ้าที่ไม่ขโมยชื่อเสียงของพระเยซูคริสต์เขายังคงประกาศข่าวประเสริฐแล้วก็บอกให้คนพวกนี้หันและกลับใจจากสิ่งไร้ประโยชน์เหล่านี้มานับถือพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์พระผู้สร้างสวรรค์และแผ่นดินโลกรวมถึงสิ่งสารพัดพี่น้องครับกลับมาถึงเราเนี่ยวันนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเราอยากทำการอัศจรรย์มากมายเพื่อให้คนมาเคารพนับถือเรานั่นไม่ใช่หัวใจของผู้เลี้ยงนะครับขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะยังคงมีหัวใจของผู้เลี้ยงทั้งสองเรื่องด้วยกันในวันนี้ก็คือเรื่องแรกก็คือเราจะไม่ทิ้งพี่น้องของเราที่ถูกข่มเหงเราจะอยู่เคียงข้างเขาด้วยใจกล้าหาญที่จะนำเขาออกไปรับใช้ประกาศและสั่งสอนพวกเขาเติบโตขึ้นในพระเยซูคริสต์เรื่องที่สองคือเราจะไม่ขโมยชื่อเสียงของพระเยซูคริสต์มาเป็นไว้ของตัวเองเพื่อความสุขสบายและเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะครับพี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับวันนี้สำหรับเรื่องราวในพระเจ้าของพระเจ้าที่สอนเราขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะทำให้เรามีหัวใจแบบผู้เลี้ยงแบบพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาที่ทำให้เราที่จะกล้าที่จะยืนหยัดอยู่ข้างพี่น้องที่กำลังเดือดร้อนขอทรงโปรดเมตตาที่จะมีใจกล้าหาญที่จะนำเขาให้มาถึงการเปลี่ยนแปลงแบบพระเยซูคริสต์ขอทรงโปรดเมตตาที่เราจะไม่ขโมยชื่อเสียงของพระองค์มาเป็นไว้ของตัวเองเพื่อเราจะสะดวกสบายเราจะมีเงินมีทองแต่ขอพระเจ้าเมตตาที่หัวใจของเราจะถ่อมลงเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าและทุกอย่างที่เราทำเราขอถวายเกียรติแด่พระองค์เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับผมอยากเชิญชวนทุกคนมากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube Facebook ของ CGN ไทยนะครับแล้วก็สามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันแชร์สิ่งที่เราทำแชร์ในสิ่งที่เราดูเราฟังแล้วชอบเป็นประโยชน์ถ้าชอบก็ต้องแชร์นะครับพี่น้องครับผมเองอยู่ในรายการทีวีผมรู้ว่ารายการทีวีหรือ production ต่างๆใช้เงินเยอะมากนะครับถ้าอยากเห็นรายการที่ดีอยากเห็นรายการใหม่ๆพี่น้องสามารถจะติดต่อมาได้นะครับเพื่อจะถวายสนับสนุนภารกิจของพระเจ้าใน CGN ไทยนะครับอย่าลืมที่เริ่มต้นอธิษฐานเผื่อ CGN ไทยก่อนเลยนะครับพระเจ้าอวยพรครับ